สตอกับยายให้
ครับ FC ทุกท่านนะ ก็พี่บ่าวมาแล้วนะ FC
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็จะมาล
ลาแล้ว
าป่วย
ลาก่อน
<coughs>
บ่าวเพชรสวัสดีครับ สวัสดีระบาดเนาะ
โอ้โหมันเป็นหนาวๆร้อนๆแล้วตอน
เออใช่
น่าใช่ดิสวัสดีนะ
นี้
ชอบ ทำลายใช้
เดี๋ยวเขาเดย์ไฮแล้วก็ในต่ออีกทีนะ
ใช่
ก็เอา
มันเป็นไข้หวัดใหญ่มันติดกันได้นะพี่บ่าวถึงบอกว่า
เออโอเคโอเคโอเค
อย่ากินข้าวด้วยกัน
เออ
อย่าใช้ช้อนด้วยกัน
เดี๋ยวนอนด้วยกัน
อย่านอนด้วยกัน
โอ้นึกนอนได้
ไม่นอนคนละห้อง
เออ โอ้ เอาไปแล้ว
ใครยังไม่ได้หายดีไหน
เออ ทำแม่กัน นี่แม่กัน
นี่แม่
เออ
ต้องดูแลตัวเองไหน
ทุกวันนี้ต้องนานแล้ว
หมอเพื่อนก็บอกว่า อย่ากินข้าวร่วมกัน
โอ้มีแล้ว
อย่านอนใกล้กัน
เออ
หมอเพื่อนก็บอกนะไม่ใช่ไม่บอกนะ
เออ
วันนี้เป็นวัน
อันนี้
ครั้งแรกนะ FC
พี่บ่าว
ที่ ผมลาป่วย โดยปกติแล้วผมไม่ค่อยได้ป่วย
ติดมือหรือเปล่า
ไม่ติดหรอก
เดี๋ยว
หวัดอะไรจะมาติดมือ
อ่ะพี่บ่าวแกะเลย
เอา
อันนี้เอาตัวเชื่อมไปเชื่อมเพราะว่าของพี่เอกมันใหญ่เนาะ
ใช่ เอา
มันหนัก
หนัก
มีอะไรขาดเหลือเอาไปเลย
เงิน
เงินบอกโอเค
เงินแล้วค่อยก็ไม่มี
เดี๋ยวอะไรเนี่ยเกะยัง
มี ยังมี
ยัง
เอ้ากล้องแม่งเลย
ของจาก
เจ้าแกะเลยให้เจ้า
โอ้กล้อง FC
เป็นคนแกะเดี๋ยวเขาเอามีดให้นะ
มาครับลุ้น กล่องเก่ง เกะกล่องเก่งเกะกล่อง
มีของจากคุณแม่วารุณีส่งมา
เกะกล่องครั้งแรกในชีวิต ผมรู้แล้วเลยเนี่ย
ให้พี่เบาแกะเลย โอ้ตอนนี้เป็น
เป็นในสบายครับผม
หนาวมากเลยตอนนี้
ช่วงนี้ต้องป้องกัน ร่างกายทีนะเพราะว่าน้องปอนก็เป็นแล้วแดงก็เป็นแล้ว ไอ้นั่นก็เป็นแล้วครับผม
ตัวอะไรก็เป็น
กอะไรก็เป็นแล้ว
ช่วงนั้นรู้สึกว่าน้องไอซ์เป็นก่อนนะ
เดี๋ยว ไอ้ไม่อาการไม่หนักเลยนะหรือว่า มันคืออะไรคือ
เป็นอยู่ เดี๋ยวให้พี่บ่าวแกะใน
ของ
FC
คุณแม่วารุณีครับผม
ให้พี่บ่าวแกะ
โอ
วันนี้ผม้อาจจะไม่ได้ออกไปลุยด้วยนะ ก็เดี๋ยวมีตัวแทนให้น้องเอิร์ธไปลุยด้วยกัน
เออทำอะไร ลุงก็มองไปนั่นแหละ
มีอะไรก็บอกน้องเขาช่วยนะ
ได้โอ้ไอ้
อะไรอะ
ต่อ
ฮะ
ต่อ
จุดวาวอยู่คนเดียวเหรอ
ต่อไปเดี๋ยวเข้ามาใกล้เลย
สตรอเบอรี่เหรอ สตรอเบอรี่นะ FC
เดี๋ยวเข้ามาใกล้นะ
เดี๋ยวผมก็อยู่ห่างๆให้พี่บ่าวแกะนะ
ทำไมจะมีอาวุธเหรอ
อันตราย
FC เพราะว่าเป็นหวัดเนาะไม่อยากอยู่ใกล้นะ
ครับโอ้ต่อได้สิ
โอ
ตาแ
โอ้
้
จ้งรายละเอียดพี่บ่าวเลยว่าคนละเท่าไหร่
เดี๋ยว
คนละเท่าไหร่ล่ะ
12 ฝักไม่ใช่เหรอ
โอ้ 12 ฝากเหรอ
5 ช่องพี่บ่าวแบ่งเลย
เดี๋ยวแบ่งนะครับผม
ทำเป็นกองเป็นกองเลย
ขอบคุณแม่วารุณีนะครับผม
พี่บ่าวในฐานะอาวุโสทำเลยแบ่งเลย
ทำเป็นกอง12 ฝัก12 ฝัก 5
เท่าๆกัน
โอ้
กอง
เขาว่ากันว่านะ ไอ้สตอเนี่ยมันแพงมากเลยนะ
เฮ้ย
3 ฝัก 50
เออ
นี่เหรอสามฝักแบบนี้เหรอ
โอ้อีกทีดู
สามอันนี้นะ อันนี้คือ50 บาท โอ้หมดนี่ไม่ใช่เป็นพันเลยบอกพี่บ่าว
พี่บ่าวนับเลย
เราไม่รู้เราไม่เคยมีนะ
อืม
เอามาเอา คนละกี่ฝักนะ
12ครับ
คนละสองฝัก
ไม่ใช่ก็ช่องละ12พี่บ่าวก็ทำ5กองนี่ดู
นี่
อันนี้5ได้ใช่ไหม5อันนี้ก็5ได้ใช่ไหม
ห้า ห้าหมด
อันนี้ก็5ได้ใช่ไหม3กองเลยเนาะอุ้ยเกือบเรือได้ชื่อ5เอาเผื่ออันนั้นตู้ไปนู่น
เดี๋ยวคือฝัก ของแม่บารมีนะผมที่ส่งมาให้
อืม
1 2 3 4เดี๋ยวนะทำเป็น 5 กองก่อน
ตลอดนะทีนะ ขอบคุณมากมายนะครับผม
อ่ะนี่ก็5ไปไว้นู่น
มาเลย เอา โอ้มีนอนด้วยนอนด้วย
นี่
ทีมีนอนด้วยเนี่ย
พี่บ่าว นี่10
เออ
เดี๋ยวของเท
นอนออกมาเนี่ยกินสตอ
10 10ก่อนนะลองก่อนนะ
อืม
อ่ะพี่บ่าว10
คนชอบก็ชอบเลยเนาะ
ใส่กองโน้น กองนี้กองนี้กองนี้กอง
อืม
อ๋อ
นี่ดีไง
ไม่ได้นะ
เป็นไง
ได้คนละ10
เรา
นี่
สิบ
ค่ะ
เอาเดี๋ยวไปอีกกี่
5 กองถูกไหม5 กอง
อืม
อันนั้นก็ของพี่บ่าวอ่ะ
อีกกี่เอา
พี่
นี่
อืม
เอก
อันนี้ก็เกี่ยวกับกูกันเลย
อันนี้ก็นายอันนี้ก็ปอนนี่ก็กัปตัน
นี่ครับผม นี่
อืม
ก็ขอบคุณแม่วารุณีนะครับผม
ครับ
คร
ขอบคุณแม่วา
ผม
ับ
รุณีมากๆนะ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
คะที่เมตตาเนาะ
ครับสุขภาพแข็งแรงนะครับผม
ได้คนละ 10นะ
โอเค
ลงตัว
ครับผมตัวครับผม
อันนี้ก็ ใส่ถุงไว้ให้ปอนแล้วก็กัปตัน
เดี๋ยวผมก็เอาไปฝากเอกกี้เลย
เดี๋ยวแช่ตู้ไว้
ส่วนเจ้าจะก็เอาไปกลับไปให้แม่เจ้าแล้วก็ไปฝากพี่เอก
ครับผมโอเค ไปเดี๋ยววันนี้ในเวลาเดี๋ยวไปออกหาเอกกี้นะครับผม
อ่า
ผมว่าไม่ท่านละหาตกปลาปิ้งกินขี้อยู่นี่
ครับผม ก็ขอขอบคุณแม่วารุณีนะ
นะครับผม ครับผม